ดีใจคักมื้อนี้ดวงดี <laughs> ได้ตั้งแต่เกิดมาเนาะนี่ล่ะเทื่อที่สองที่เคยถูกหวยถูกเทื่อเลขคือตอนเลขอันถูกเทื่อแรกคือตอนเลขออกขาเจ้าของเนาะแม่นี่เลขแม่น้องเล่ถูกสองใบ ขอบคุณหลายๆขอบคุณลูกชายมามาเข้าฝันมาบอกเลขเนาะอันลูกชายหน้าตา อันลูกชายเป็นจั่งใดแม่น้องเล่ก็สิเอาให้เบิ่งในคลิปนี้ล่ะขอบคุณลาวเอาลาวออกสื่อก่อน อันเทื่อที่สองว่าซั่นเถาะในการถูกหวยตั้งตั้งแต่เกิดมา <laughs> ถูกตอนตอนเป็นเด็กน้อยตอนเลขออกขาเจ้าของมันจำได้เท่าซุมื้อนี้เลยถูกสามบาท <laughs> โอ้ยดีใจคักดีดีใจถูกบ่หลายดอกแต่ก็ดีใจ ผู้ใดบ่เชื่อว่าโลกวิญญาณมีจริงก็เบิ่งเอาคลิปนี้เด้อจ้าเด้อแม่น้องเล่อันกะอยากเอามาให้เบิ่งแล้วก็เอามาบอกเนาะว่าอย่าไปลบหลู่ของจั่งซี้มันมันมันลบหลู่บ่ได้ ต้องสัมผัสเอาเองว่าซั่นเถาะดีใจดีใจ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายถูกหวยถูกหวยถูกลอตมันถูกยากอยู่เดะถ้าพูดถึงนี่ นี่ถ้าถูกทั้งหกโตจั่งซี้เนาะจั่งสิได้เงินล้าน แม่น้องเรก็บ่ถูกทั้งหกโตดอกยามใดบุ แต่ว่าเพิ่นมาเข้าฝันเนาะว่าให้ซื้อตัวนี้ก็โอ๊ย นั่นล่ะเดี๋ยวแม่น้องเรสิไปเจอหน้าเขาเลยกันแล้วกัน ถ้าสังเกตดีดีก็สิเห็นว่าแม่น้องเรถ่ายรูปไว้แล้วก็สิติดเป็นหน้าเด็กน้อยนำอยู่ข้างๆเนาะถ้าผู้ใดเห็นก็เม้นในคลิปนี้ให้แม่น้องเรแหน่เด้อ พากันเห็นแล้วก็อย่ามาขอเลขแม่น้องเรเด้อล่ะ <laughs> เพราะว่าคันเขาอยากมาให้โชคเราเขาสิมาเข้าฝันเราเองเลยเนาะ อันนี้ล่ะ ถ้าสังเกตก็สิเห็นอยู่ประมาณนั้น ขวามือเป็นหน้าเด็กน้อยเนาะแม่น้องเรก็ถ่ายติด บ่เชื่อก็